สวัสดีค่ะ มาพบกับปุ้ยเพชรยนต์ค่ะวันนี้นะคะ ปุ้ยมีรถแบบราคาสุดพิเศษมานำเสนอกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรามาพบกับนะคะมิตซูบิชินะคะคันนี้เป็น Mitsubishi Attrage นะคะเป็นรถปี สองพันสิบสี่ ค่ะ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะคะสำหรับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ราคาสุดพิเศษมากๆค่ะสำหรับใครที่อยากผ่อนประมาณ สี่พัน บาทนะคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับคันนี้รถไม่น้อย รถมือเดียวจากป้ายแดงนะคะ ไม่หลักหมื่นเท่านั้นค่ะ ราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะนะคะ ค่างวดจะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะคะสำหรับใครที่มองหารถฟรีดาวน์นะคะ แล้วก็ นะผ่อนอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่พัน บาทแนะนำเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะเป็น Mitsubishi Attrage นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ รถปี สองพันสิบสี่ ได้สีดำเลยนะคะ รถไม่เคยมีประวัติชนนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ได้รถบ้านเดิม มือเดียวนะคะ รถเดิมนะคะ ไม่เคยมีประวัติติดแก๊สนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ ประหยัดมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่มองหารถสภาพพร้อมใช้งานนะคะ Mitsubishi Attrage คันนี้ตอบโจทย์อีกหนึ่งคันค่ะ นะคะ สีดำสภาพเดิมๆแบบนี้นะคะ เงาวับเลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถสภาพแบบเดิมๆนะคะ มือเดียวไมล์หลักหมื่นนะคะ คันนี้ไมล์วิ่งอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้น ได้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ ค่ะนะคะ สภาพรถเดิมๆแบบนี้นะคะ ใครได้ไปใช้นะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ การันตีถึงความมั่นใจได้เลยค่ะว่ารถไม่เคยมีประวัติชน ไม่เคยมีประวัติกัน นะคะ ไม่เคยมีประวัติพลิกคว่ำแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ นะคะ รถเดิมๆไม่มีประวัติการตัดต่อนะคะ แนะนำการันตีให้มั่นใจได้เลยนะคะสำหรับ รถ Mitsubishi Attrage คันนี้ค่ะ คันนี้นะคะจะได้เป็นทรงซีดานนะคะสี่ประตูนะคะ ได้ระบบเกียร์ออโต้ค่ะ ไมล์วิ่งใช้งานอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ยืนยันนะคะถึงความ นะคะ การใช้งานรถที่น้อยมากนะคะ ได้เป็นเบาะผ้านะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าจะเติม อี ยี่สิบ ได้ค่ะ เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้เลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการประหยัดนะราคาสุดพิเศษกันไปเลยค่ะ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ นะคะคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะ ให้ชมกันก่อนนะคะ รถ เข้าใหม่แต่สภาพบอกได้เลยว่าพร้อมใช้งานแน่นอนค่ะคันนี้นะคะ รถเดิมๆนะคะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ในส่วนของ นะคะ ในส่วนของด้านหลังกันนิดนึงค่ะ ที่วางของสัมภาระได้เยอะแยะมากมายค่ะ รถเดิมๆไม่มีประวัติติดแก๊สนะคะยางอะไหล่เดิมจากโรงงานยังไม่เคยลงพื้นถนนเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ในส่วนของเครื่องมือแม่แรงพร้อมเลยนะคะสำหรับ Mitsubishi Attrage คันนี้ค่ะ นะคะ แนะนำรถสภาพพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันค่ะ ได้เป็นรถปี สิบสี่ นะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเบาะผ้าลูกค้าจะไปหุ้มเบาะหนังก็ได้เช่นกันเลย นะคะ ลูกค้าซื้อสดนะคะ บอกได้เลยว่าพร้อมโอน นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ ที่เบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์นะคะ บริษัทเพชรยนต์เปิดทำการทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดนะคะ บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพค่ะ อันนี้เรามาปรับสภาพรถนะคะ เสร็จแล้วก็มีแดดนะคะ แล้วก็จะผึ่งแดดนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้รถมีกลิ่นอับนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอย่าลืมฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่งกดติดตามไปเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะมาอัปเดตรถนะคะ ราคาสุดพิเศษ ราคาผ่อนเบาๆแบบนี้กันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้นะคะ ขอตัวลากันไปก่อนนะคะคันไหนคลิปหน้าจะมาอัปเดตรถคันไหนนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามไว้เลยค่ะสำหรับวันนี้ปุ้ยขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ